ฟุตบอลโลกเรายังไม่มีสิทธิ์จัด แต่กอล์ฟโลกเกิดขึ้นแล้วที่เมืองไทย สวัสดีครับ ผมแชมป์พีรพล ขอพาทุกท่านชมสนามกอล์ฟลอยน้ำที่เปิดโอกาสให้คุณได้นั่งเรือลำหรู ปกติสนามกอล์ฟก็จะมี 18 หลุมนะครับ แต่หลุมซึ่งถือว่าเป็น Signature Hole หรือว่าหลุมทีเด็ดของที่นี่นะฮะ ก็คือหลุมที่ 17 Floating Green หรือว่ากรีนลอยน้ำนะครับ ณ ขณะนี้ผมกำลังยืนอยู่บน Tee Off ของหลุม 17 นะครับ หลุมนี้เขาว่ากันว่าไม่ว่าคุณจะตีดี หรือว่าคุณจะตีไม่ดี สิ่งหนึ่งที่คุณจะได้ enjoy ก็คือการนั่งเรือ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่าโปรทุกคนซึ่งมาตีที่หลุม 17 นี่ เขาจะต้องเจออะไรกันบ้างฮะ พาร์ 3ระยะ 145 หลากรีนถูกโอบล้อมด้วยทะเลสาบ โชคดีลูกนี้ on ด้วยครับ คราวนี้ถึงเวลาขึ้นเรือซึ่งก็มีอาหารให้นักกอล์ฟเลี้ยงปลาได้ด้วย ผมเดินขึ้นกรีนและเผชิญข่าวดีและข่าวร้าย ข่าวดีคือลูกตกไม่ไกลหลุม แต่ข่าวร้ายคือผมไม่ได้เล่นมานานจึงลืมเอาพัตเตอร์มาครับ สุดท้ายจึงต้องใช้ driver putt ออกโบกี้ไปซะ น่าอายจริง ๆ ดูผมตีแบบขำๆไปแล้ว หากอยากดูแบบมันๆ you must come to Thailand Golf Championship ธงชัยใจดี เรียวอิชิกาวะ ลีเวสต์วูด ชาร์ลส์สวัตโซ เดเรนคลาร์ก เซอร์จิโอ การ์เซีย นี่คือเกมของสุภาพบุรุษ นี่คือเกมแห่งความมั่นใจ สงครามแห่งการคุมจิตใจ ทุกความสนุก ทุกความตื่นเต้น วันนี้ถึงวันอาทิตย์ที่สนามกอล์ฟอมตะ ไม่ว่าจะชอบฟุตบอลหรือว่ารักกอล์ฟนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออย่าหยุดที่จะฝัน ถ้ารักฟุตบอลก็ซ้อมเดาะสร้าง basic กันไป แต่ถ้าเกิดรักกอล์ฟเราก็ซ้อมสวิงกันไป แล้วสิ่งมหัศจรรย์ก็จะเกิดขึ้น ผมแชมป์พีรพลรายงานจากอมตะสปริงคันทรีคลับครับ และพิเศษสุดวันนี้เรามีตั๋วอย่างดีมาแจกด้วย
ลีลาสุดเท่ของน้องแชมป์แชมป์ไทเกอร์นะครับเอาละครับผมมีตั๋วมาแจกให้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับว่าสำหรับในการแข่งขันกอล์ฟรายการนี้คำถามไม่ต้องเลยครับอยากจะแจกจริงๆผมให้กับสายทั้งหมดเนี่ย5สายแรกที่โทรเข้ามาแล้วกันที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 262 3357 ย้ำอีกครั้งครับที่เห็นอยู่หน้าจอข้างล่างนี่02 262 3357 ท่านผู้โชคดีเนี่ย5สายแรกให้สายละ4ตั๋วเข้าชมเลยตั๋วใบนี้ผมบอกไปก่อนนะครับเป็นตั๋ว VIP ด้วยนะครับสามารถบัตรหนึ่งเนี่ยชมเกมการแข่งขันเนี่ยตลอดทั้ง4วันเลยนะครับไม่ต้องไปให้กับเจ้าหน้าที่ในการตรวจบัตรแต่อย่างใดแค่โชว์ท่านเองก็เข้าสู่สนามได้แล้วสนามเนี่ยเปิดให้ชมตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ 6:30 6 โมงเช้านะครับเป็นต้นไปครับ